ตอนนี้ค่ะเรื่องของโดรนเนี่ยขณะที่ประเทศไทยของเรานะคะบอกเลยว่าคนในประเทศห้ามบินโดรนนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณบินโดรนคุณจะมีโทษตามกฎหมายด้วยเพราะว่าเป็นการป้องกันนะคะว่าจะได้แยกแยะได้ว่าอันนี้เป็นโดรนของใครเป็นโดรนของข้าศึกหรือเปล่านะคะแต่ว่าตอนนี้ชาวบ้านหลายอำเภอในจังหวัดชายแดนเนี่ยเขาก็กลัวกันเพราะว่าไปเจอโดรนปริศนาค่ะบินว่อนหลายพื้นที่ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เร่งตรวจสอบกลัวว่าจะเป็นของฝ่ายกัมพูชาเข้ามาแล้วก็มาบินสอดแนมบ้านเราหรือเปล่านี่นะคะมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้คุณผู้ชมจะเห็นแสงแวบๆแบบนี้ชาวบ้านหลายพื้นที่ของบุรีรัมย์เขาก็กลัวกันแล้วไปเจอโดรนปริศนาไม่ใช่แค่ลำเดียวนะคะ
ค่ะ
หลายลำเลยบินว่อนในหลายอำเภออย่างเช่นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอละหานทรายประโคนชัยและบ้านกรวดค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นโดรนของใครกันแน่อยู่ระหว่างการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่รวมถึงที่มาที่ไปว่าโดรนนี้มันมาจากไหนเพื่อจะได้ดำเนินการตามขั้นตอนคือถ้าเกิดว่าเป็นของคนไทยก็จะนำตัวมาสอบถามคุณบินทำไมวัตถุประสงค์คืออะไรแล้วเอามาบินทำไมตอนดึกดึกดื่นดื่นในเมื่อบ้านเราตอนนี้มีข้อห้ามออกมาแล้วนะว่าคุณห้ามบินโดรนทั่วทั้งประเทศนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นของคนไทยจริงคุณจะต้องถูกดำเนินคดีเนื่องจากว่าตอนนี้ค่ะผู้ว่าราชการบุรีรัมย์ได้ออกประกาศห้ามอากาศยานไร้คนขับหรือว่าห้ามโดรนนี่แหละทำการบินโดยฝ่าฝืนจะมีโทษตามกฎหมายแต่ถ้าเกิดว่ามองตรงกันข้ามเป็นโดรนของฝ่ายกัมพูชาที่ลักลอบบินเข้ามาอาจจะสอดแนมหรือว่าจับพิกัดเป้าหมายสำคัญในไทยน่าจะเข้ามาดูไหมว่าเอ๊ะประเทศเราวางกำลังทหารกันยังไงมีแนวป้องกันตรงไหนบ้างเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นของกัมพูชาจริงจะเร่งหามาตรการป้องกันสกัดกั้นเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความมั่นคงของชาติด้วยนะคะ
เรามาดูภาพรวมกันหน่อยนะคะ สถานการณ์ตามแนวชายแดนไทย ที่มีการเจรจาหยุดยิงกันไปแล้วเนี่ยหลังจากนั้นดูภาพรวมแล้วยังไม่มีการปะทะกันเกิดขึ้นนะคะ แต่นี่บรรยากาศที่โรงเรียนในพื้นที่แนวชายแดนทั้งที่อำเภอบ้านกรวด กับอำเภอละหานทราย เงียบ เพราะว่า 85 แห่งเนี่ยยังปิดทำการเรียนการสอน ปิดก่อนแบบไม่มีกำหนดค่ะ
ค่ะ
ส่วนจังหวัดยังไม่มีประกาศให้ชาวบ้านกลับเข้าบ้านพักได้ เพราะว่าสถานการณ์ยังไม่น่าไว้วางใจ คือเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนนะคะ เพราะว่ามีกระสุนปืนใหญ่ตกในพื้นที่มากกว่า 240 ลูก นี่หน้าต่างประตูทุกอย่างก็ถูกปิดไว้อย่างแน่นหนาเลยนะคะ ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ทางเพจ Facebook กลุ่มข่าวคนโคราชบ้านเองได้แชร์ภาพนะคะ ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาเห็นแสงไฟเนี่ยมันบินอยู่แบบนี้ก็คือเป็นโดรนนะคะ บินอยู่บนท้องฟ้าเหนือพื้นที่เขตเมืองนครราชสีมา อยู่แถวแถวศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราชก็คือในเมืองเลย
โอ้
แล้วชาวบ้านเห็นเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นแสงไฟจากโดรนนะ น่าจะ2ลำด้วย
ค่ะ
แล้วจะมีเสียงในคลิปค่ะที่ชาวบ้านเขาพูดเป็นภาษา บ้านเขาเนาะภาษาโคราชใช่ไหมบอกว่าใครบินโดรนเฮ้ยโคราชเขาห้ามอยู่นี่แล้วก็บอกว่าอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ตรงประมาณเซ็นทรัลแถวเซ็นทรัลนะบอกเนี่ยเห็นเลยไฟมันกระพริบแบบแวบๆเนี่ยแม่นแล้วแม่นแล้วเนี่ยนะคะชาวบ้านเขา
อ่า
ถ่ายคลิปกันแล้วก็เหมือนพูดคุยกันนะคะลองดูฟังจังหวะสักนิดหนึ่งค่ะ
นี่ ใครบินโดรนเอ้ยโคราชเขาหามอยู่นี่ ตรงนี้เด้ออยู่บนประมาณเส้นทัน แถวเส้นทันครับ กระพริบแบบแบบแบบเลย เห็น นี่ แม่นแล้วแม่นแล้ว
เห็นไหมมันกระพริบแบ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 บชัดเลยนะคะว่ามีบินอยู่นะคะพอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปโอ้โหในโลกโซเชียลเขาก็มาแสดงความคิดเห็นกันกังวลกันค่ะว่า
อืม ค่ะ
แล้วมันใช่ของคนไทยไหมเป็นของไทยหรือเปล่าหรือว่าเป็นโดรนสอดแนมไหมติดระเบิดหรือเปล่าก็คือคิดกันไปต่างๆนานาเลยว่ามันไม่น่าไว้วางใจนะแล้วก็กลัวด้วยนะคะบอกว่าน่ากลัวแบบอยากให้ปิดประเทศไม่ต้องให้กัมพูชาเข้ามาได้แล้วเนี่ยก็หลากหลายความเห็นที่แสดงผ่านโลกโซเชียลกัน
ค่ะตอนนี้หลายคนก็กังวลกันอยู่นะคะคือนอกจากนี้ในอำเภอวังน้ำเขียวค่ะตำรวจสภ.อุดมทรัพย์ได้รับแจ้งจากผู้นำชุมชนบอกว่าไปเจอโดรนต้องสงสัยหลายลำบินวนอยู่เหนือท้องฟ้าที่บ้านโนนข้างหมู่ 7 ตำบลอุดมทรัพย์ห่างจากค่ายปักธงชัยกรมทหารพรานที่ 26 ไปประมาณ 45 กิโลเมตรแล้วก็บินอยู่อย่างนี้นะคะกระจาย 3 หมู่บ้านของอำเภอวังน้ำเขียวได้แก่หมู่ที่ 7 โนนข้างหมู่ 12 บ้านหนองแวงและหมู่ 17 บ้านอุดมทรัพย์พัฒนาพอชาวบ้านเขาเห็นเขาก็รีบถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ช่วยตรวจสอบเพราะว่าชาวบ้านเขาวิตกกังวลมากว่าอาจจะเป็นโดรนสอดแนมของฝ่ายตรงข้ามไหมเพราะว่าอยู่ไม่ห่างจากหน่วยทหารนะคะอีกทั้งพื้นที่วังน้ำเขียวก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญและสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือว่ากพท.ได้ออกประกาศห้ามบินโดรนทั่วประเทศอันนี้หลายคนรับทราบแล้วนะเพื่อความปลอดภัยและความมั่นคงของประเทศด้วยนะคะ
ด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วพลตำรวจตรีถาวรดุลยวิทย์ท่านบอกว่าหลังจากที่มีข่าวว่าในโซเชียลเนี่ยถ่ายภาพไว้ได้ใช่ไหมคะถ่ายคลิปว่ามีโดรนบินอยู่ใกล้ๆสนามบินพื้นที่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วมันเกี่ยวกับการสอดแนมไหมนะคะมันน่าไว้วางใจหรือเปล่าทางพลตำรวจตรีถาวรท่านบอกว่าข่าวนี้ไม่จริงค่ะเป็นการบิดเบือนข้อมูลหรือว่าข่าวปลอม fake news นะในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมตำรวจสภ.วัฒนานครได้ออกปฏิบัติหน้าที่แล้วจับกุมผู้ชายคนหนึ่งได้เป็นการจับกุมในคดียาเสพติดค่ะในพื้นที่เขตอำเภอวัฒนานครและพบวัตถุต้องสงสัยคล้ายโดรนตกอยู่ในพงหญ้ากลางทุ่งนา ตรวจสอบแล้วเป็นโดรนเก่าขนาดเล็กนะคะชำรุดค่ะใช้งานไม่ได้และไม่พบอุปกรณ์ใดๆที่ใช้สำหรับควบคุมหรือว่าบันทึกภาพนะคะ
ค่ะดังนั้นก็ขอความร่วมมือสื่อเลยนะว่าก่อนคุณจะลงข่าวอะไรตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนเผยแพร่ไม่ให้ประชาชนเขาตื่นตระหนกหรือว่าเข้าใจผิดและตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อตรวจสอบหาตัวผู้ที่เผยแพร่ข้อมูลด้วยถ้าเกิดว่าพบว่าคุณมีเจตนาให้เกิดความเข้าใจผิดในสังคมอาจจะเข้าข่ายผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะคะดังนั้นขอให้ประชาชนใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสารแล้วก็หลีกเลี่ยงการส่งต่อข่าวที่ยังไม่ได้รับการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพราะว่าแน่นอนถ้าเกิดว่ามันแชร์ไปแล้วมันเป็นข่าวเท็จเนี่ยคนที่เขาเห็นเขาจะแตกตื่นกันแล้วตอนนี้ชาวบ้านเขาก็กังวลอยู่ด้วยนะคะ
ค่ะ